ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอมากเท่าไร แต่เราคงไปไม่ถึงอย่างวันสุดท้าย ต้องมีคนหนึ่งปวดร้าว
เข้าไปอยู่ในห้องฉันทำไม ออกไป
นี่คุณตกใจจริงๆหรือว่าแกล้งตกใจกันแน่
ฉันบอกให้ออกไปไงเล่า ออกไปไอ้นี่
แรงเยอะขนาดนี้เนี่ย ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณกำลังเจ็บอยู่ ถามจริงๆเถอะ เมื่อคืนนี้เนี่ยคุณแกล้งตกบันไดด้วยใช่ไหม
ทำไมฉันต้องแกล้งตกบันไดด้วยใครๆก็เห็นว่าอะไรมันเป็นอะไรปล่อยสิมันเถอะไว้
แต่ผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณแม่ผมเป็นคนแบบนั้น เพราะว่าท่านเนี่ยไม่เคยทำร้ายใครก่อน
ฉันก็ไม่เคยทำร้ายใครก่อนเหมือนกันออกไป
แต่แม่ผมไม่เหมือนคุณแน่ เพราะว่าคุณเนี่ยนะ มันเจ้ามารยา เสแสร้งแกล้งทำทุกอย่างเพื่อเรียกคะแนนสงสารให้กับตัวเอง มันก็เหมือนกับตอนที่คุณแกล้งว่ายน้ำไม่เป็นนั่นแหละ
ฉันบอกว่าฉันว่ายน้ำเป็นแต่ว่ายไม่แข็ง
คุณเลิกเสแสร้งได้แล้วรังรอง มันใช้ไม่ได้ผลกับผมหรอก ผมว่าที่คุณเจ็บอยู่ตอนนี้เนี่ยนะ ก็แกล้งเจ็บไปเหมือนกันนั่นแหละ ใช่ไหม ลุกขึ้นมาเลย เจ็บขึ้นมาจริงๆแล้วเหรอ แต่ถึงคุณจะเจ็บจริงๆเนี่ยนะ ผมก็ยังเชื่ออยู่ดี ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือของคุณ คุณให้ร้ายแม่ผมจนคุณต้องเจ็บตัวเอง แบบนี้ มันเรียกว่ากรรมตามสนองแล้วแหละ
คุณพูดออกมาสิว่าคุณรักนางแสงล่ามากกว่าฉันใช่ไหมอะ
ใช่ ผมรักแสงล่า คุณอยากฟังคำนี้ดิ ฮะ อยากฟังอีกไหม อยากฟังอีกไหม ผมรักแสงล่ารักมากด้วยพอใจยัง
ปานครับ ค่ำแล้วคุณคงหิวครับ ผมเลยซื้อมาเผื่อ
ฉันไม่หิวอะ ดึกแล้วเธอยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
ผมกลับดึกเป็นปกติอยู่แล้วครับสำหรับคนไม่มีครอบครัว แต่คุณนะครับ ทำไมวันนี้ไม่กลับไปทานข้าวที่บ้าน
วันนี้งานฉันเยอะ ฉันอยากสะสางให้เสร็จซะก่อน
คุณนางรองเป็นไงบ้างครับ
อย่าพูดชื่อนี้ฉันได้ยินอีกได้ไหมฉันไม่อยากได้ยิน
นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคุณปาน มันเกี่ยวกับที่คุณผลักนางรองตกบันไดหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ผลักเขาฉันบอกว่าฉันไม่ได้ผลักเขาเธอเข้าใจไหม
ผมเข้าใจผมรู้ครับว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
มันไม่ใช่อุบัติเหตุมันจงใจให้เกิดขึ้น มันเป็นคนสารภาพกับฉันเองว่ามันคนตกกระไดลงมาเองอะ
จริงเหรอฮะ
ทำไม ทำไมเชื่อฉันใช่ไหม เธอก็เป็นอีกคนที่ไม่เชื่อฉันใช่ไหมไม่มีใครเชื่อฉันเลยอะ
ไม่ใช่ผมเชื่อคุณ
ไม่จริงอะ เธอไม่เชื่อฉัน
ผมเชื่อคุณจริงๆ
คุณรังสีก็ไม่เชื่อฉันอะ ตอนนี้เขาคิดแต่ว่าฉันทำร้ายลูกสาวเขาฉันใส่ร้ายลูกสาวเขาลูกสาวเขาพูดอะไรเขาก็เชื่อไปหมดอะ ฉันไม่มีความหมายอะไรเลยอะ เขาไม่รักฉันแล้วอะช่วย คุณรังสีก็ไม่รักฉันแล้วอะ ไม่มีใครเชื่อฉันเลยอะ ช่วยช่วยเชื่อฉันไหมอะ
เชื่อคุณ
ทำไมน้ำป่านยังไม่กลับบ้านอีกนะ
ไม่รู้ว่าฉันไปทำเวรกรรมอะไรไว้นะโชติ อยู่ชีวิตฉันถึงได้มีมารผจญอย่างรังรอง
มันอาจจะเป็นกรรมเก่าที่เคยทำกันไว้ก็ได้ครับ คุณปานเป็นอะไรครับ
ฉันคงไปทำเวรกรรมกับเขาไว้จริงๆ ตอนนี้เขาถึงได้กลับมาทวงหนี้กรรมกับฉัน
งั้นคุณปานอยากจะไปทำบุญไหมฮะ เผื่ออะไรจะได้ดีขึ้น คือเร็วๆนี้ผมกะจะลางานขึ้นไปหาพี่ประวิตรนะครับที่ลำปาง พี่ประวิตรแก รับเลี้ยงคนสติไม่ค่อยดีเอาไว้ และช่วงนี้เขาอาการกำเริบมากนะฮะ พี่ประวิตรเลยอยากจะปรึกษาผมเรื่องพาตัวมารักษาที่กรุงเทพ ถ้าคุณปานไปไหว้พระที่นั่นก็น่าจะดีนะครับ จะได้ถือโอกาสพักผ่อนคลายเครียดไม่ต้องมาทำงานดึกๆดื่นๆแบบนี้ เสียสุขภาพจิตนะฮะ
ออกจากบ้านแต่เช้ามืดเลยนะ จะไปไหนหรอ
หายดีแล้วเหรอ ไม่นอนมารยาต่อไปสักหน่อยล่ะ
ไม่อะ นอนพอละ แล้วยิ่งได้ข่าวว่า คุณพ่อไม่พูดกับเธอเลยตั้งแต่วันนั้นเนี่ย ฉันยิ่งสบายใจ หายป่วยเลย แล้วนี่ตกลงจะไปไหน หนีออกจากบ้านเหรอ ร้องไห้ทุกวันเนี่ยเหนื่อยเนอะ เป็นฉันฉันไม่ทนหรอก
แกจะกวนประสาทฉันไปถึงไหนฮะนางหลอก แกกับฉันต่างคนต่างอยู่ไม่ได้หรือไงฮะฮะ
เอาสิเขย่าอีกเลยเขย่ามันเข้าไปจะบีบคอฉันเลยก็ได้นะจะตบฉันเลยก็ได้เพราะตอนนี้คุณพ่อกำลังจะตื่นแล้วจะได้ออกมาเห็นอีกไงเขย่าสิเขย่าเข้าไปตบเลยตบตบฉันสิ
แกนี่มันชั่วร้ายจริงๆเลยนะ ฝากไว้ก่อนเถอะ
เธอเพียงแค่รักกัน ให้ความรักฉันก็พอแล้วสิ่งเดียวที่